สอนขั้นตอนในการเทซิลิโคนแบบง่ายๆ เตรียมบล็อกเสร็จ ผสมซิลิโคนในอัตราส่วน คนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว ก็เข้าสู่ในขั้นตอนต่อไป นำซิลิโคน เข้าเครื่องแวคคัมเพื่อทำการดูดอากาศ เปิดเครื่อง เพื่อดูดอากาศ เป็นการไล่อากาศ จะสังเกตดูว่าฟองที่อยู่ข้างใน ถ้าหมด เราก็ปล่อยวาล์วและเอางานออก นำยางที่ได้หลังจากการดูดซิลิโคนแล้ว ไล่อากาศเสร็จแล้ว นำมาเทเข้าบล็อกที่เราจัดไว้ ในอัตราส่วนที่เราตั้งไว้ ให้ได้ในระดับที่เพียงพอเป็นอันเป็น